ดูหน้างานนะครับ เป็นลูกงาน เป็นงานขยายขยายเลนนะครับ ขยายถนนนะครับ เส้นพนมทวนอ่าพนมทวนและบางหลังนะครับ ก็คือว่าลูกค้าอ่าเขาจะฝังเป็นแท่นจับความเร็วนะครับ ที่ฝั่งของรถบรรทุกที่ฝั่งตามถนนครับ ก็จะขยายนะครับ ออกไปห้าเมตร จากแอดวานซ์ตรงนี้นะครับแอดวานซ์ตรงนี้นับต่อไปห้าเมตรนะครับ จะเป็นทำเป็นลานอ่าเป็นถนนคอนกรีต ยาวไปสองร้อยเมตรนะครับ เพื่อที่เอาไว้ให้รถบรรทุกจอดนะครับผมเดี๋ยวเรารอดูครับว่า NIC จะทำยังไงนะครับ ตอนนี้นะครับเรามาดูอยู่ที่หน้างานนะครับ ตรงนี้ก็เส้นพนมทวนนะพนมทวนพระแท่นนะครับ เรามาดูหน้างาน ลูกค้าก็คือจะถอมเป็นลูกค้างานทางหลวงนะครับ ก็คือว่าจะขยายขยายไล่เลนนะครับ ตั้งแต่ถนนคอนกรีตไปนะห้าเมตร ไปถึงริมทุ่งนานะครับ เพื่อที่จะให้พวกรถบรรทุกจอดนะครับยาวระยะทางสองร้อยเมตรนะครับ มีทางตั้งแต่พื้นชั้นล่างเลยนะครับ ผมเดี๋ยวรอรอชมครับ